ทุกคนห้องหรูข้างในอะ่ะถ้าเกิดเราดูข้างนอกเนี่ยจะเป็นแบบอย่างนี้เลยทุกคนน่ารักมากข้างในหรูหราเย็นฉ่ำค่ะทุกคนนี่หากที่เราถ่ายกันจะเป็นโฮมสเตย์เอสเอสูที่ต้นไม้ต้นมงข้างหลังที่มีรังนกกระจับนี่เป็นทุ่งนาได้ทุกคนเราไม่เก็บภาพตรงนี้เราจะเสียดายมากนี่เพราะอะไรรู้ไหมชอบมากค่ะเพราะะนั้นจะไม่รู้เลยว่าห้องหรูที่เรานอนจริงๆเนี่ยมี อ๋อบรรยากาศแบบอย่างนี้อยู่ข้างๆค่ะทุกคนมะเขือพวงอันนี้ค่ะทุกคนเยอะมากนี่มะนาวค่ะทุกคนมะนาวออกรูปนะฮะทุกคนนี่ไะบรรยากาศกันเองมากแล้วตรงนี้เป็นระเบียงสวยมากทุกคนจริงท่าน้าหนาวนะทุกคนเอ้ยนี่ค่ะผมติดแอร์นี่เป็นคาเฟ่ค่ะเป็นคาเฟ่คาเฟ่นะฮะสวยมากจริงๆ เปนมะเฟืองก็มาขึ้นตรงนี้ด้วยโอ้โหบรรยากาศสุดยอดนะทุกคนจริงๆถ้าเย็นๆพระอที่ตกดินตรงนี้สวยมากเลยนั่งตรงระเบียงตรงนี้โอ้โหสุดยอดนะฮะแจ๊ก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 ทุกคนครับนี่คือที่อำเภอมหาราชเอสเอสอันนี้อ่ะมันกำลังแตกยอดนะฮะดูมุมนี้ดูสวยไหมเลิศนะ รถไปตรงนี้จะไปวัดน้ําเต้าที่ไปร้านาบ้านลุงอ้วนนะฮะร้านอาหารแซ่บนะฮะไปขวามือก็เข้าเมืองมหาราชโรงบ้านมหาราชนะฮะรถนะ่ะชอบชอบบรรยากาศแบบนี้นะฮะบ้านพี่เอกสรารพง์อำเภอมหาราชจ้าทุกคนนะี่ฮะ มาไหว้อยู่ทั่วทั้งใหญ่วัดสตือพระพุทธไสยาที่สมเด็จโตสร้างเอาไว้นะฮะก็ไปทางซ้ายนี่เลยฮะายางานทุกคนโอเคเดอวโพสสั้นๆเน,ะนาะบ้านกาแฟซึ่งจะอยู่เคียงข้างกับเอสโ m มสเตย์ทุกคนนี่มะเฟื่องกำลังออก,กรูปตรงนี้ด้วย มโอเคอ EP ต่อไปเตรียมตัวพักโฆษณาสักครู่นะครับ